ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องการเขียนภาพ isometric นะครับแต่วันนี้ขออนุญาต อย่างแรกก่อนก็คือขออนุญาต ไม่สวมแมสนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ห้องเรียนส่วนตัวนะครับ ไม่มีใครเข้ามาหรือผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตไม่สวมแมสแล้วกันนะครับเพื่อให้มันง่ายแล้วก็มีเสียงที่ชัดเจนฟังรู้เรื่องนะครับ โอเควันนี้กลับมาคุยเรื่องงานเรานิดนึง นะครับการใช้ อุปกรณ์ต่างๆเขียนภาพ isometric นะครับวันนี้ก็ยังเป็น isometric เหมือนเดิมนะครับแต่ภาพผมใช้เรื่องวันนี้ว่า isometric นะในกรณีภาพมีความซับซ้อน นะครับซับซ้อนยังไง อย่างเช่นนะครับมีชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะมันชิ้นงานมันก็คงไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยม ทื่อๆกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วจบเลยมันไม่ใช่นะครับในความเป็นจริงโอเคมันอาจจะมีกล่องสี่เหลี่ยมใบหนึ่งนะครับมีความตื้นมีลึกมีหนามีบางนะครับมี shape ต่างๆนะมีรายละเอียดลงมานะครับตัดตรงนั้นบ้างเฉือนตรงนี้บ้างเจาะรูตรงนี้บ้างนะโอเค อันนี้ คือวัตถุประสงค์วันนี้ทำยังไงเราจะเขียนรายละเอียดเขียน detail พวกนี้ลงในชิ้นงานได้นะครับ อย่างแรกก็คือ1เรา ดูงานโอเค ดูงานออกดูงานรู้เรื่องมีรายละเอียดลงมาใส่รายละเอียดใส่ detail เข้าไปในงาน แบบภาพ isometric นะครับเสร็จแล้ว คนที่เอาไปดูเนี่ยสามารถสื่อสารเขาได้เขาดูปั๊บเขารู้แล้วโอเคชิ้นงานเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องเจาะตรงนั้นต้องคว้านตรงนี้ต้องตัดตรงนี้ทิ้ง นะถ้าทำถึงตรงนี้ได้ ผมเชื่อว่าโอเค นะถือว่านักเรียนหรือผู้ที่มีความสนใจเนี่ยถือว่าเขียนภาพได้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู วันนี้ผมก็หยิบภาพมาชิ้นหนึ่งนะซึ่งนั่งเขียนเสร็จตะกี้นะครับก็รายละเอียดก็พอมีระดับหนึ่งนะก็คงจะเริ่มจาก งานง่ายๆไปก่อนนะครับที่มันมีความซับซ้อนนู่นนี่นั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันเลยนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูขั้นตอนนะครับการเขียนภาพ isometric นะครับ EP 2นะการเขียนภาพ isometric ในกรณีที่ภาพมันมีความซับซ้อนนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมาดูชิ้นงานก่อนว่า ชิ้นงานเนี่ยมันมีความกว้างสุดเท่าไหร่ ยาวสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะครับอย่างกรณีภาพที่ผมเขียนไว้นะครับ ตัวนี้มีความสูง ขอโทษทีตัวนี้มีความกว้าง60ความสูง50ความยาว80นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วกล่องมันมีขนาดตัวนี้แหละก็ลงมือเขียนขึ้นมาคร่าวๆซะก่อน นะครับ ความยาว80นะครับ1โทษที1 2 3 4 5 6 7 8 80ติ๊กไว้เลย นะครับ ความกว้าง60ความกว้าง60 1 2 3 4 5 60นะฮะ ก็ได้ความยาว60ตั้งเซตไว้นะฮะความสูงเท่าไหร่ครับ50 1 2 3 4 50ตอนนี้ก็ ผมสร้างกล่องสี่เหลี่ยมให้ได้ตามขนาด ที่เราดูไว้นะครับ เสร็จแล้ว ในส่วนเกินก็อาจจะลบออกไว้ก็ลบออกก็ได้นะครับหรือจะเอาพักไว้ก่อนไว้ลบทีเดียวตอนงานมันมีรูปร่างขึ้นมาชัดเจนแล้ว โอเคตอนนี้ได้กล่องขนาด80นะครับ50นะครับ60คราวนี้ในความซับซ้อนของงานเรามาดูว่า เลือกทำตรงไหนก่อน นะครับ บางคนถนัดอาจจะเปิด ผิว slope ตรงนี้ก่อนก็ได้ นะครับตัดส่วนนี้ออกก็ได้ นะหรือจะทำช่วงหัวบนสุดของชิ้นงานก็ได้นะ ผมขอใช้ด้านหัวก่อนแล้วกัน นะครับตามแบบเขาบอกว่าความยาว30นะครับเราก็วัดไว้เลย30 1 2 3นะฮะติ๊กไว้ละ30เก็บด้วยเซต30อีกทีหนึ่ง30องศา ปั๊บนี่ได้งานออกมาแล้ว นะครับ ความลึกเท่าไหร่ครับความหนาโทษทีความหนาปีกตัวนี้ความหนา15 10 15มาแล้วครับเส้น15ทำมุม30คราวนี้สังเกตดูนะฮะถ้าวางอุปกรณ์ดีๆ T-square หรือเซตสามเหลี่ยมพวกนี้วางให้มันถูกต้องตามหลักเกณฑ์แล้ว นะครับ งานมันไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ โอเคผมลากเส้นตัดตรงนี้นะครับ ไม่ให้งงลบออกนิดนึง ตัวนี้เรากำหนดไว้แล้วคือ15นะครับตรงปลายนี้ก็ไม่ต้องวัดอีกแล้วนะยังไงก็ตามมันได้15แน่นอนเพราะมันถูกถ่ายขนาดมาจากเซตสามเหลี่ยม นะครับ ลงเส้นน้ำหนักได้เลย15ความยาวเท่าไหร่ครับ ความยาวปีกตัวนี้ความยาว10ความยาว10นะวัดดูฮะ10ตรงนี้พอดี ความลึกตรงนี้นะครับ ถ้าดูตามนี้แล้วก็ เอาขนาด15นี่ผมพูดตรงนี้อยู่นะ เอาขนาด15กับ15ตัวนี้บวกกันเป็น30นะครับลบด้วยความหนาตัวนี้50เหลือ20แสดงว่าตัวนี้มีความสูง20นะครับ อ้าว วัดเลย10 20ปั๊บมาแล้ว นะ เส้นมันก็จะเดินทางด้วย เซตที่ทำมุม30นะครับ แผ่นพื้นตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่ครับ40 1 2 3 4วัดได้เลย40ส่วนไม่ได้ใช้ลบออกก่อนเดี๋ยวงง จะคราวนี้พอผมลบไปแล้วก็จะเริ่มมองเห็นชิ้นงานขึ้นมาลางๆแล้วนะฮะ หน้า40ขีดยาวไว้ก่อน นะครับ ขีดยาวไว้ก่อนแน่ ตรงนี้เขาบอกว่าความยาวเท่าไหร่ครับ60นะครับ60นะครับ วัดไว้เลย1 2 3 4 5 60นะได้แล้วครับ1จุดก็ใช้เซตสามเหลี่ยมเก็บได้เลย นะครับ นี่ถ้าสังเกตดูถ้าเราจัดอุปกรณ์ได้ดีนะครับเขาก็จะไปได้ตามนี้เลย นะแต่ถ้า ไม่ได้ระดับแล้วงานจะไม่ออกมาแบบนี้นะฮะ 1เส้นตั้งฉาก2นะ งงหรือเปล่างงลบครับ งงลบส่วนเกิน คราวนี้เหลือด้านหน้า เขากำหนดไว้ว่า ทำผิว slope นะครับตรงนี้สูง15นะครับต่ำสุดบางสุดก็คือ5มิลลิเมตรนะครับ5มิลลิเมตรเราก็ใช้เซตวัดไว้ก่อนก็ได้นะครับ1 2 3 4 5มิลลิเมตรได้1จุดแล้วครับนี่ผมจุดไว้แล้ว เซตสามเหลี่ยม เก็บเลย ปั๊บ อ้าว เริ่มเห็นรูปร่างใกล้เสร็จแล้วฮะ คราวนี้มุมตัวนี้เป็นมุม ฟรีนะฮะเป็นมุมอิสระแล้วก็ใช้จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้เลย นะครับ1 2เสร็จแล้ว ได้รูปร่างออกมานะครับคราวนี้มาลงน้ำหนักเส้นนะครับ ด้วย น้ำหนัก 0.5 หรือเราเรียกกันว่า เส้นขอบรูปเส้นเต็มหนักนะครับซึ่งน้ำหนักตัวนี้ใช้สื่อสารว่าเป็นชิ้นงานต้องลงน้ำหนักด้วย 0.5 นะ อันนี้ผมเลือกลงน้ำหนักในมุมเซตที่อยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เหมากันเป็นด้านๆไปก่อน หมดหรือยัง ยังเหลืออยู่นะครับ มุมฝั่งซ้ายหมดแล้ว คราวนี้มุมฝั่งขวานะครับ มุมฝั่งขวา1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น5เส้น มุมฝั่งขวาหมดแล้วคราวนี้มุมตั้งฉากมุมทิ้งดิ่งหรือเส้นตั้งฉากนะครับ1 2 3 4อ้าวปิดจ็อบครับ เสร็จหมดแล้ว ที่เหลือก็ บอกขนาดนะครับบอกขนาดชิ้นงาน นะ ส่วนเรื่องการบอกขนาดนะครับ อ้าว เดี๋ยวบอกให้ดูเลย น้ำหนักเส้นเท่าไหร่ครับ 0.25 เปิดไปก่อนบางๆนะเพราะมันมีความชัดเจนอยู่แล้วว่าระหว่าง เส้นที่ใช้เขียนชิ้นงานกับเส้นที่บอกขนาดนะครับน้ำหนักต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าเขียน 0.5 ทั้งหมดเลยไม่ใช่นะฮะ ครบหรือยัง ปลายเส้นบอกขนาดห่าง2มิล นะครับห่าง2มิล อ้าว บอกด้านข้างนะครับ เหลือด้านข้าง รายละเอียดครบแล้วนะฮะ คราวนี้ก็มาใส่หัวลูกศรนะครับ ความยาวหัวลูกศรก็ความสูง3มิลนะครับ ตูดกว้าง1มิลระบายทึบเลย นะครับระบายทึบเลย ผมใส่ให้ครบก่อนนะฮะ น้ำหนักลูกศรก็ ใช้ 0.5 นะก็คือง่ายๆก็คือ ระบายทึบ นะ อ้าวเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เหลือแต่ใส่ขนาดเข้าไป นะครับ โอเค ยังไงก็ ลองเปิดภาพหรือจะหัดทำจากภาพนี้ก็ได้นะครับขนาดนี้ผมลงไว้ให้เรียบร้อย นะครับ หรืออยากหาภาพที่มันมีความยากความซับซ้อนมากกว่าก็ สามารถ search ได้ใน เน็ตนะฮะอาจจะเขียนมีอาจจะพิมพ์ keyword เข้าไปว่างานเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนะครับ หรืองานเขียนแบบภาพ isometric นะมันก็จะมีชิ้นงานตัวอย่างเยอะให้เราลองให้เราหัดให้เราทำ นะครับ โอเค เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับในสัปดาห์หน้า โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับ